สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาตอบคำถามนะเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านนะครับในเพจที่ถามว่าทำไมขายบ้านตัวเองไม่ได้สักทีนึงนะครับหรือทำไมฝากบ้านฝากอสังหาริมทรัพย์ขายกับเอเจนต์แล้วเงียบหายไปนะครับหลายท่านถามผมมาว่าครับคอร์สที่ผมสอนเนี่ย ถ้าเรียนนะแล้วไม่ได้อยากเป็นนายหน้านะครับเรียนเพื่อที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองครับขายบ้านตัวเองนะครับขายบ้านขายที่ดินของญาติพี่น้องได้ไหม ได้แน่นอนครับมันคือสิ่งที่จำเป็นมากครับที่ทุกท่านควรจะมีความรู้พื้นฐานไว้นะครับ หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัวครับอสังหาริมทรัพย์ผมแจ้งเลยครับว่าอสังหาไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับทุกคนนะครับทุกคนควรมีความรู้พื้นฐานเอาไว้นะครับอย่างน้อยครับเพื่อตัวเองจะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คืออย่างน้อยเป็นในส่วนของช่องทางที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ในอนาคตนะครับกลับมาถึงตรงนี้ครับทำไมถึงขายบ้านตัวเองไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับมีหลายคน inbox เข้ามานะครับผมจะบอกแบบนี้ครับว่าอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนขายบ้านตัวเองไม่ได้นะครับ หัวข้อ ทำไม ขายบ้าน ไม่ได้ นะครับ นะครับอันนี้นะครับรวมถึงบ้านของตัวเองหรือรวมถึงนายหน้าหลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่ด้วยนะครับผมจะแจ้งอย่างนี้ครับในการที่เราขายไม่ได้เนี่ย หลายคนใช้วิธีการแบบเดิมๆหรือใช้วิธีการที่เหมือนกับคนอื่นนะครับทำให้เลยขายไม่ได้สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับในการที่เราจะขายอสังหาริมทรัพย์หรือขายบ้านขายที่ดินของตัวเองได้เนี่ยอย่างแรกคือช่องทางการขายนะครับหนึ่งนะครับช่องทางการขายที่เราใช้ครับ ช่องทางการขาย นะครับหลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าช่องทางการขายอสังหาริมทรัพย์มันมีอะไรบ้างนะครับก็มีออนไลน์ออฟไลน์นะครับ2อย่างนี้ที่เป็นหลักๆใช่ไหมครับ ช่องทางการขายนะก็คือออนไลน์กับออฟไลน์ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับออนไลน์ ออฟไลน์ นะครับสองช่องทางนี้มันกว้างอยู่แล้วนะครับหลายคนถามว่าแล้วจะเช็คยังไงล่ะครับว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ จะแจ้งแบบนี้ครับหลายคนครับออนไลน์ก็คือ การเอาในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ตัวเองไปลงในเว็บไซต์นะครับหรือลงใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับออฟไลน์ก็คือการเขียนป้ายการติดป้ายหน้าบ้านหรือติดป้ายบริเวณที่ตัวเองทำขายอสังหาริมทรัพย์ตัวนั้นนะครับผมบอกคำนี้ครับการที่เราคิดแบบนี้ถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องนะครับแต่มันยังไม่พอ นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ออนไลน์เนี่ยมันมีช่องทางหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับพอเว็บไซต์เสร็จปุ๊บเนี่ยเว็บไซต์มันมีอันนี้ผมเขียนให้นะครับเว็บนะครับออฟไลน์ก็คือป้ายนะครับ เว็บไซต์เนี่ยมันมีหลายเว็บมากแต่ในปัจจุบันนะครับสิ่งที่จำเป็นที่ทำให้ทุกคนน่ะขายบ้านไม่ได้เวลาลงประกาศออนไลน์ไปแล้วคืออะไรรู้ไหมครับคือการไม่ได้เช็คในส่วนของเว็บไซต์ที่มันถูกต้องที่เหมาะกับทรัพย์เรานะครับคือไม่ได้เช็คว่ามันเหมาะกับทรัพย์ที่เราขายหรือไม่นะครับอยากรู้ว่าเช็คอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันในคลาสนะครับออฟไลน์ครับเขียนป้ายเอ๊ะเขียนแล้วทำไมไม่มีใครติดต่อเข้ามานะครับเพราะเราขาดการตรวจสอบผลลัพธ์ทางการตลาดนะครับตรวจสอบอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับทำไมขายไม่ได้นะครับอย่าลืมนะครับเป็นเพราะช่องทางที่เราเลือกใช้ครับเราเลือกใช้เนี่ย มันไม่เหมาะกับทรัพย์ที่เรามีนะครับอันที่2อุ๊ยเปื้อนเลยนะครับอันที่2นะครับ คำถามยอดฮิตเลยนะครับ ฝากนายหน้า แล้วเงียบ นะครับ หลายคนถามครับฝากนายหน้าแล้วเงียบ <laughs> นะครับอันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกที่หลายๆท่านเจอนะครับสำหรับเจ้าของทรัพย์นะสำหรับเจ้าของทรัพย์นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับหนึ่งเลยนะครับทุกท่าน หนึ่งเลยเราอาจจะเลือกใช้นายหน้าผิดคนนะครับแต่ผมไม่ได้ว่านายหน้าทุกคนนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นนายหน้าเหมือนกันนะครับต้องดูครับว่าตัวเราเนี่ยเวลาฝากทรัพย์เข้าไปเนี่ยครับเราใช้เป็นในส่วนของสัญญาเปิดหรือปิดนะครับแล้วนายหน้าที่เราฝากนะครับเราฝากด้วยความเป็นมืออาชีพของเขาหรือฝากด้วยความที่เราสนิทหรือเป็นเพื่อนนะครับถ้าเราฝากด้วยความสนิทและไม่ได้เลือกในส่วนของความเป็นมืออาชีพของเขานะครับมันจะเกิดปัญหานี้ครับฝากนายหน้าแล้วเงียบนะครับนายหน้ามืออาชีพส่วนใหญ่ฝากแล้วไม่เงียบแน่นอนนะครับเราสามารถเห็นผลลัพธ์ได้นะครับแต่นายหน้าที่ฝากแล้วเงียบส่วนมากจะเป็นนายหน้าที่เป็นเพื่อนหรือสนิทกัน ลองเช็คดูนะครับวิธีการเลือกเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็ มาเรียนรู้กันนะครับอยากรู้เพิ่มเติมลองดูในคลาสได้นะครับสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายเลยที่ผมจะมาบอกนะครับ3คือ ขาด การ เช็คผล การทำ นะครับขาดการเช็คผลการทำการตลาดนั่นเองนะครับแน่นอนครับเราทำการตลาดเนี่ยเราทำการตลาดผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับ คืออะไรครับขาดการเช็คผลทำเสร็จแล้วเราปล่อยเลยนะครับทำเสร็จแล้วปล่อยเลยไม่ได้ติดตามแล้วตรวจสอบผลว่าที่เราลงไปเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่ามีการตอบรับอย่างไรนะครับหลายคนลงเสร็จปุ๊บเอ้ยทำไมมันเงียบเอ้ยทำไมมันเงียบทำไมไม่มีใครติดต่อเข้ามานะครับเพราะอะไรไม่ได้มีใครนะครับที่ลงแล้วมันได้ผลเสมอไปนะครับดังนั้นเนี่ยการเช็คหรือการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ในการทำการตลาดเนี่ยจึงสำคัญนะครับหลายคนเนี่ย ทำการตลาดลงเสร็จแล้วปล่อยผ่านนะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือนะครับพอ1ปุ๊บเนี่ยพอเราลงในส่วนของช่องทางการขายต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย นะครับแล้วไม่มีการตรวจสอบนายหน้าบางท่านก็เป็นแบบนั้นครับทำให้นะครับเกิดข้อ2ขึ้นมาคือพอฝากเสร็จแล้วเนี่ยฝากนายหน้าแล้วนายหน้าเงียบนะครับอาจจะเป็นเพราะเขาลงแล้วเขาไม่ได้เลือกในส่วนของ ช่องทางการตลาดที่เหมาะสมให้กับเรานะครับก็ต้องดูด้วยว่าเราเลือกเขาเนี่ยเราทำสัญญาแบบไหนนะครับผมเรียนนิดนึงว่าถ้าเราเซ็นสัญญาในหน้าแบบเปิดกับเขานะครับ การทำการตลาดจะน้อยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าเขาทำการตลาดเยอะมันก็เหมือนว่าเขาทำการตลาดให้คุณฟรีอันนี้คือพูดกันตรงๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องพิจารณาแล้วเลือกให้ดีนะครับมาถึงข้อ3ครับขาดการเช็คผลการทำการตลาดนะครับขาดเพราะอะไรครับ เพราะคิดว่าทำเสร็จแล้วมันจบ แล้วเราจะเช็คผลได้อย่างไรครับนะมาดูกันอันแรกนะครับ call ผมจะเรียกว่า call อันนี้ call to owner นะครับอาจจะเป็น agent ก็ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราทำการตลาดเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาดูครับว่ามีคนโทรเข้ามาสอบถามหรือสนใจสัปดาห์ละกี่คนนะครับ อันนี้ WEEK week นะครับสัปดาห์ละกี่คนนะครับถ้าไม่มีเลยนะครับแปลว่าการตลาดของเราไม่ success นะครับถ้ามีน้อยกว่าผมตั้งไว้3คนนะครับ3คนนี่คือต่ำมากนะปกติควรมากกว่า5นะครับถ้าไม่มีคนโทรเข้ามาถามเลยหรือมีคนโทรเข้ามาถามเนี่ยน้อยกว่า3คนนะครับถือว่าการตลาดเราไม่ success ละ นะครับนี่ นะครับน้อยกว่า3อันนี้คือ ไม่ success นะครับถามว่า ทำไมถึงบอกไม่ success นะครับการทำการตลาดจริงๆเนี่ยถ้าเราลงแล้วเนี่ยมันต้องมีคนเห็นนะครับคนเห็นแล้วที่เราเลือกลงเนี่ยมันถูกกลุ่มมันจะต้องมากกว่านี้นะครับแล้วอะไรต่อมาครับถ้าสมมติมีคนโทรเข้ามานะครับประเด็นต่อมานะครับถ้าสมมติมีคนโทรเข้ามาไม่ว่าจะกี่คนก็ตามนะครับ เราต้องถามครับ โทรมาจากช่องทางไหน นะครับเห็นจากเว็บไซต์นะครับหรือเห็นจากป้ายนะครับแล้วจด บันทึกครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งเจ้าของทรัพย์เองและนายหน้านะครับแล้วจดบันทึกเก็บข้อมูลไว้ครับว่าที่เขาเห็นสื่อที่เราลงมาจากช่องทางไหนนะครับหลังจากจดบันทึกเสร็จแล้วนะครับยังไม่สามารถปิดการขายได้สักทีครับ เราต้องไปเช็คอะไรต่อครับ นะครับ1ไม่ใช่1ครับเราต้องมาเช็คอะไรครับราคา ขาย นะครับพอเราโทรเสร็จปุ๊บไม่สามารถปิดการขายได้นะครับลูกค้าดูไม่ค่อยสนใจนะครับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมาดูคือนะครับมาเช็คราคาที่เราขายครับเราขายแพงไปหรือเปล่า นะครับถ้ากรณีที่เราเป็นนายหน้านะครับเรารับมานะครับและลูกค้าไม่สนใจหน้าที่ของเราคือเราต้องแจ้งเจ้าของทรัพย์ให้ทราบนะครับว่าราคาที่เขาขายเนี่ยมันสูงไปนะควรปรับลงนิดนึงได้ไหมนะครับเพื่อให้ปิดการขายได้หรือถ้าเราเป็นเจ้าของทรัพย์แล้วเราอยากขายได้เองหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมเราขายบ้านไม่ได้สักทีก็คือราคาที่ตั้งมันแพงไปหรือเปล่า นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราเช็คเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเช็คเสร็จแล้วว่าราคาที่เราตั้งขายเนี่ยแพงไปไหมนะครับเราปรับราคาใหม่เราเช็คราคาในตลาดครับถามว่าเช็คอย่างไรนะครับ ขออนุญาตนะครับเขียนมาอ่านไม่ค่อยออกเช็คราคานะครับเช็คอย่างไรครับก็มีทั้งออนไลน์ นะครับแล้วก็ ออฟไลน์นี่แหละป้ายนะครับออนไลน์ก็คือเราเช็คใน Google ได้เลยพิมพ์เข้าไปนะครับว่าราคากลางที่เขาขายเนี่ยเท่าไหร่นะครับถูกสุดเท่าไหร่แพงสุดเท่าไหร่นะครับ ราคาที่เราควรตั้งขายคือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ mean กลางๆนะครับ mean กลางๆคือสมมุติเท่าขาย ถูกสุด2ล้านแพงสุด2ล้าน5เราควรตั้งที่2ล้าน3นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราจะต้องตั้งราคาไว้ให้เผื่อมีการต่อรองได้นะครับเราห้ามตั้งราคาที่ราคาเน็ตเด็ดขาดนะครับถ้าราคาเน็ตปุ๊บเนี่ยลูกค้าไม่สามารถต่อรองได้การปิดการขายเราจะไม่มีทันทีนะครับเราจะไม่มีทันทีนะครับโอเคมาดูกันครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาเช็คเรื่องราคาขายเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ เราก็กลับมาทำที่ข้อ1นะครับทำข้อ1เสร็จปุ๊บนะครับก็มาตรวจตามผลนะครับที่ข้อ3นะครับว่า มีตรวจเช็คทำการตรวจเช็คการทำการตลาดนะครับว่ามีคนโทรเข้ามาหาสัปดาห์ละกี่ครั้ง นะครับถ้ายังไม่มีนะครับทำลูปนี้ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้คอยตรวจสอบคอยเช็คคอยจดบันทึกข้อมูลนะครับผมมั่นใจว่าภายใน 1-2 เดือนคุณสามารถปิดการขายได้แน่นอนนะครับข้อมูลนี้ใช้ได้ทั้งในส่วนของผู้ที่อยากเป็นนายหน้านะครับเจ้าของทรัพย์เจ้าของบ้านที่อยากขายบ้านตัวเองนะครับนะครับตรงนี้ครับอย่างที่บอกครับคลาส First Million นะครับคู่มือสร้างล้านแรกด้วยอสังหาไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนเพื่อเป็นนายหน้านะครับแต่สามารถเรียนเพื่อรู้เรียนเพื่อเอาไปขายทรัพย์ของตัวเองก็ได้นะครับสามารถต่อยอดในการทำธุรกิจเรียนเพื่อขายทรัพย์ให้พี่น้องเรียนเพื่อขายทรัพย์ตัวเองนะครับโอเค นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้พบกันในคลาสนะครับและเรามาลุยมาเรียนรู้อสังหาด้วยกันนะครับคลาสนี้ครับเหมาะกับคนที่เริ่มต้นทำอสังหาคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับเป็นคลาสเริ่มต้นสำหรับคนทำอสังหาจนสามารถทำอาชีพอสังหาจนกระทั่งเป็นมือโปรได้ครับแล้วพบกันในคลาสครับสวัสดีครับขอบคุณครับ